เนี่ยพอพูดถึงบิ๊กป้อมหรือว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยต้องยอมรับว่าท่านเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในนักการเมืองหลายๆคนนะคะที่เคยมีอิทธิพลเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง ประเด็นนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ
คือมันมีผลสำรวจจากนิด้าโพลนะคะที่เขาสำรวจล่าสุด เป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าตอนนี้ใครเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองแล้วใครเป็นผู้ที่น่าเห็นใจทางการเมืองกันบ้างเอาคนแรกก่อนเลยนะคะก็คือ บุคคลที่ประชาชนคิดว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง มีหนึ่งเลยนะคะ ให้ทายว่าใคร
อืม
อ่ะ ใครนะ
คุณทักษิณ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ต้องมาอันดับหนึ่งเลยหรือเปล่าเนี่ย
อันดับหนึ่งเลยค่ะคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะมีคะแนนนำมาถึงร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้า รองลงมานะคะคือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคะแนนห่างกันเหมือนกันนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะคะอีกคนหนึ่งก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลคะแนนอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ อีกคนนึงค่ะรองลงมาเลยก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นพลเอกประวิตรนะคะอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็คุณแพทองธารชินวัตรอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ทีนี้ก็มีคำถามด้วยนะคะว่าแล้วใครล่ะที่เป็นผู้ที่น่าเห็นใจทางการเมือง
ค่ะ
คุณรพีพันธ์ไทยมาสิ
อืม น่าเห็นใจเหรอ
เออ
น่าจะเป็นฝั่งก้าวไกลไหมคุณพิธาอะไรพวกเนี้ย
ถูกต้องอีกแล้วค่ะคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะมาเป็นคะแนนอันดับหนึ่งเลยอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า เป็นคนที่น่าเห็นใจที่สุดรองลงมานะคะคะแนนทิ้งห่างเหมือนกันร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดหก ก็คือไม่มีใครที่น่าเห็นใจเลยอีกคนนึงค่ะระบุว่าเป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคะแนนอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า แล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดสี่หก อีกคนหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดห้าห้า อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของแวดวงข่าวทางการเมืองนะคะที่มีนิดาโพลไปสำรวจว่าใครเป็นผู้ทรงอิทธิพลแล้วใครเป็นผู้ที่น่าเห็นใจที่สุดทางการเมืองค่ะ
ค่ะ